สวัสดีครับ ผมนิวัติ ภัคภูริวัฒน์ เป็นข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์นะครับ ผมเป็นลูกศิษย์ของคุณครูรัตนาชิดชอบ เมื่อครั้งที่ท่านสอนอยู่ที่โรงเรียนท่าตูมประชาสมวิทย์ผมเรียนชั้นม สี่ ม ห้า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม คุณครูท่านขยันขันแข็งมากนะครับ ท่านเตรียมการสอนเป็นอย่างดีเสมอ ผมจะเห็นท่านเตรียมอุปกรณ์การทดลองสารเคมีไว้เป็นชุดๆสำหรับกลุ่มเรียน จะใช้เวลาเลิกเรียนนะครับเวลาเดินผ่านไปก็จะเห็นท่านทำอย่างนั้นเสมอๆนะครับ ในชั้นเรียน ท่านจะเดินไปตามโต๊ะเรียนของนักเรียนนะครับ ซึ่งนั่งเป็นกลุ่มๆนะครับ เพื่อคอยตอบคำถามหรือ ตั้งคำถามนำเพื่อให้เรานักเรียนคิดไปสู่คำปฏิบัติการตอบในการเรียนรู้ ท่านตรวจการบ้านทุกคนทุกข้อ เสมอนะครับ แล้วก็เฉลยข้อยากอยู่ประจำละในในวันถัดมานะครับ สอดแทรกความเรื่องการความประพฤติมารยาทความขยันหมั่นเพียร แล้วก็ท่านทำเป็นแบบอย่างอยู่เสมอนะครับ ท่านจะมีแววตาน้ำเสียงบุคลิกที่ทำให้นักเรียนรู้สึกว่าเป็นมิตรอบอุ่นเชื่อมั่นนะครับ ท่านเคยมอบหนังสือให้ผมยืมนะยืมเพื่ออ่านเพิ่มทักษะในการเรียนวิชาเคมี ซึ่งหนังสือหายากมาก อันนี้เป็นความเมตตาของท่านนะครับทำให้ผมมีความเชื่อมั่นในการเรียนเคมี และก่อนที่สุดผมไปเรียนต่อที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผมก็ได้เลือกเรียนวิชาเอกเคมี ที่สุดกลับมาเป็นครูสอนวิชาเคมี และก็ได้กลับมาสอนที่โรงเรียนเดิมโรงเรียนท่าตูมประชาสมิตเช่นเดียวกัน แม้ได้รับการพัฒนาครูเนี่ยนะครับ ก็ได้จังหวัดสุรินทร์จัดเนี่ยก็ได้มาเป็นลูกศิษย์ท่านอีกครั้ง โดยถึงครูรัตนาเป็นวิทยากรนะครับ ท่านยังเคยแนะนำแล้วก็ได้ตัวอย่างการเขียนแผนการสอนให้ด้วยซ้ำอันนี้นะครับ ความเสียสละความเอาใจใส่นะครับของคุณครูในการทำหน้าที่ครูผู้สอน เป็นที่ประจักษ์ผมไม่แปลกใจนะครับ ความสามารถของท่านที่เสียสละทุ่มเทพัฒนาตนเองจนท่านเป็นได้รับคัดเลือกเป็นครูต้นแบบแห่งชาติ เป็นครูเชี่ยวชาญ เพราะท่านเป็นผู้มีความเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ เราในฐานะลูกศิษย์ได้ทราบข่าวก็ยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจ ซึ่งชื่นชมภาคภูมิใจอยู่แล้วนะครับ แม้ผมไปเป็นผู้บริหารโรงเรียนมัธยมครั้งแรกที่โรงเรียนขวาวใหญ่วิทยา ได้มีโอกาสเรียนเชิญท่านไปเป็นวิทยากร ซึ่งท่านเกษียณอายุราชการแล้ว แล้วก็เป็นเป็นวิทยากรหลายที่เป็นครูผู้สอนในอาทิตย์เวลาอาทิตย์ตนเองนะครับ ช่วยด้านการศึกษาโรงเรียนเล็กๆข้างนอกท่านก็ไปนะครับ ยิ่งอยากช่วย ยิ่งอยากส่งเสริมนะครับ ท่านเป็นวิทยากรให้กับ ที่ผมจัดนะครับเรียนเชิญท่าน ด้านโครงงานวิทยาศาสตร์กับการ เรียนการสอนสเต็มศึกษานะครับ มีโอกาสได้พูดคุยท่าน ท่าน ตั้งคำถามท่านเช็คข้อมูลแล้วก็ได้ให้คำชี้แนะแนะนำเรื่อง การจัดการศึกษาในการบริหารงานของโรงเรียน แสดงว่านะครับบ่งบอกว่าท่านนอกจากที่มีความรู้ความสามารถทักษะอย่างสูงในการจัดการเรียนการสอนแล้ว ท่านยัง เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในการบริหารการศึกษาเป็นอย่างดี สามารถให้คำแนะนำในการบริหารได้ นะครับ ดังนั้น ผมมีความชื่นชม แล้ว เห็นว่าท่านเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อการศึกษาของไทยไม่เพียงเฉพาะสุรินทร์ของไทยเพราะท่านไปมาทุกที่และเป็นตัวอย่างที่ดีมาก นะครับท่านเป็นผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับลูกศิษย์อย่างแท้จริง ผมเด็กบ้านนอก มีอาชีพและการมาเป็นผู้บริหารการศึกษาสถานศึกษาเนี่ย ก็ด้วยครูท่านนี้ เป็นต้นแบบเป็นไอดอล นะครับแล้วก็เชื่อว่ามีลูกศิษย์ของท่านอีกมากมายมหาศาลหรือคุณครูอีก ทั่วทั้งประเทศที่เคยได้เป็น ลูกศิษย์ท่านในการเป็นวิทยากรนะครับนี่คือ คุณค่าที่ท่านมีให้ต่อการศึกษาไทยขอชื่นชมแล้วก็ระลึกถึงท่านสำนึกบุญคุณท่านอยู่เสมอครับคุณครูครับสวัสดีครับ